วันนี้ครับท่านผู้ชมครับ คุณอนุทินชาญวีรกูลครับ คุยโวครับว่าตั้งแต่จำความได้ไม่เคยเสียเปรียบใครครับท่านผู้ชม โอ้โหแสดงว่าเอาเปรียบเพื่อนไปทุกทุกเรื่องสิถ้าอย่างนั้น คนเห็นแก่ตัว <laughs> ไม่ไม่เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่คนอื่นบ้างเหรอ มีแต่เอาเปรียบคนอื่นอย่างนั้นเหรอไม่เคยเสียเปรียบเลยท่านนายกรัฐมนตรี อือหือโอ้โหพูดมาอย่างนี้แล้ว เจ็บกันหลายคนครับท่านผู้ชม โอ้ยเราได้นายกรัฐมนตรีที่เห็นแก่ตัวอย่างนี้เหรอ <laughs> แต่ถ้าเรามองในแง่ดีก็คือก็อาจจะมองว่าท่านเป็นคนฉลาดนะ ไม่มีใครสามารถที่จะทำให้ท่านต้องเสียเปรียบในเรื่องต่างๆที่เกี่ยวข้องกับ การดำเนินชีวิตของท่านที่มีมาตลอดนะครับท่านผู้ชม แต่วันนี้ครับมีอยู่คนหนึ่งครับที่ทำให้ท่านอนุทินชาญวีรกูล น่าจะเสียเปรียบครับท่านผู้ชมก็คือศรีภรรยาของท่านเนี่ยครับท่านผู้ชม ถ้าเราจำความได้ครับน่าจะไม่มียุคไหนสมัยไหนครับท่านผู้ชม ที่ภรรยาของผู้นำประเทศครับ จะออกมา ให้สัมภาษณ์และพูดคุยในลักษณะ ที่เหมือนกับเป็นการปกป้องนายกรัฐมนตรีครับท่านผู้ชม ทำไมใจร้ายกับท่านนายกจังเลย เดี๋ยวต่อไป จำไว้แล้วนะเกินไปแล้วนะ โอ้โห คนที่พูดเนี่ยเป็นภรรยาสาวของท่านนายกรัฐมนตรีอนุทินครับ คือคุณธนนนท์นิรามิตร ภรรยานายกรัฐมนตรีกล่าวกับสื่อมวลชน ภายหลังกลับจากมาเลเซียเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคมที่ผ่านมาครับท่านผู้ชม ทำไมใจร้ายกับท่านนายกของดิฉันจังเลยล่ะคะ เดี๋ยวต่อไปจำไว้แล้วนะเกินไปแล้วนะ จะทำไมอ่ะ <laughs> จะทำไม ที่บอกเกินไปทำไมจะทำไมพวกเราล่ะท่าน ภรรยาของท่านนายกรัฐมนตรีครับ เราไม่เคยเห็นนะครับเราไม่เคยได้ยินว่า ภรรยาของผู้นำประเทศ จะออกมาพูดในลักษณะอย่างนี้ในเชิงปกป้องการทำงานของสามีครับท่านผู้ชม ภรรยาของผู้นำประเทศเปรียบเสมือนหลังบ้านครับแต่เป็นหลังบ้านซึ่งเป็นหลังบ้านกำแพงเหล็กครับ คอยเป็นที่พักพิง คอยเป็นผนังคอนกรีตครับ ไม่ให้หวั่นไหวอะไรต่างๆแต่อยู่หลังบ้านครับท่านผู้ชม แต่ตอนนี้ครับภรรยาของท่านนายกอนุทิน ออกมาหน้าบ้านแล้วครับท่านผู้ชมออกมาหน้าบ้านแล้ว เออคอยดูกันต่อไปครับนี่แหละท่านอนุทินเสียเปรียบแล้วครับท่านผู้ชม